เนาะ ไขมันในเลือดนะก็คือคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์นะคะไม่ใช่ไขมันที่ อยู่ในชั้นพุงหรือชั้นผิวหนังของเรานะคะไอไขมันในชั้นพุงชั้นผิวหนังเนี่ยก็คือ adipose นะคะเป็น adipose cell นะคะก็คือเป็นเซลล์เนื้อเยื่อไขมันนะเราจะเรียกว่า adipose นะคะแต่ส่วนไขมันที่อยู่ในกระแสเลือดกับไขมันที่อยู่ใน ส่วนอื่นๆที่อยู่ใน fluid ของเหลวในร่างกายที่เคลื่อนไปเคลื่อนมาได้เนี่ยเราก็จะเรียกว่า ถูกไลโปโปรตีนเป็นไขมันที่อยู่ในไลโปโปรตีนนะคะไลโปโปรตีนเนี่ยจะเปรียบเสมือนเรือในการขนย้ายเคลื่อนย้ายไขมันเนาะไขมันในนั้นก็คือคอเลสเตอรอลแล้วก็ไตรกลีเซอไรด์ วันนี้นะหมอเจก็แนะนำตัวช่วยนะคะตัวช่วยซึ่งเป็นอาหารเสริมเนาะหลายท่านก็คงที่ติดตามกันก็คงจะเคย เห็นมาแล้วนะคะก็คือคอเลสเตอรอล Balance นั่นเองอาหารเสริมคอเลสเตอรอล Balance ช่วย balance คอเลสเตอรอล balance ไตรกลีเซอไรด์นะคะให้อยู่ใน ค่าปกตินะคะเพื่อให้เรานั้นไม่ต้อง ใช้ยาเคมีนะไปตลอดชีวิตนะเพราะบางทีเนี่ยเวลาเราเกิดภาวะคอเลสเตอรอลสูงขึ้นมาหรือว่าเกิดไตรกลีเซอไรด์สูงเนี่ยเวลาไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลก็จะต้องได้รับการวินิจฉัยนะว่าเป็นคอเลสเตอรอลสูงเพราะฉะนั้นคุณหมอก็จะจ่ายยา ซึ่งพระเอกยาหลักที่เราได้รับกันก็คือยากลุ่ม statin นะคะยากลุ่ม statin นี่ก็เป็นตัวหลักเลยนะของยาควบคุมคอเลสเตอรอลควบคุมไขมันในเลือดซึ่งได้ผลดีมากนะคะแต่ว่าหลายท่านเนี่ยได้รับการวินิจฉัยแล้วแล้วก็ได้รับการจ่ายยาแล้วเนี่ยก็อาจจะต้อง ทานยาตัวนี้ไปตลอดนะทานไปเรื่อยๆเลยนะคะไปตลอดจนกว่าเราจะสามารถควบคุมค่าต่างๆให้กลับมาปกติได้ซึ่งพูดตรงๆว่าสมัยนี้อาหารการกินของเราอย่างที่บอกนะมันไม่ได้คือเราไม่ได้ประกอบเองบางทีเราก็ไม่ได้ใช้ น้ำมันที่เป็นโอเมก้า3โอเมก้า6อะไรพวกนี้ใช่ไหมคะเราก็ไปซื้อตามร้านอาหารตามสั่งตามร้านข้าวแกงตามร้านค้าตามตลาดเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเขาใช้น้ำมันอะไรประกอบอาหารนะคะแล้วนอกจากนั้นนอกจากน้ำมันที่ใช้ประกอบอาหารเนี่ย ก็ยังมีพวก อาหารที่มีแคลอรี่สูงคอเลสเตอรอลสูงเช่นพวกไข่แดงอะไรเงี้ยหนังเป็ดหนังไก่อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ยังมีอยู่ในพวกแกงกะทินะคะหรือว่าพวกเครื่องดื่มต่างๆพวกชานมไข่มุกเนาะมีทั้งน้ำตาลมีทั้งครีมเทียมอะไรแบบนี้นะก็เราก็บางทีหลีกเลี่ยงได้ยากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะคุมเองลดเองให้อยู่ในค่าปกติได้นะบางทีก็ค่อนข้างที่จะทำยากมากบางคนได้รับยาแล้วก็ทำให้ต้องได้รับยาเคมีไปตลอดชีวิตเนาะก็ หมอเจสก็แนะนำนะคะตัวช่วยนะทำให้เราสามารถ ไม่ต้องกินยาไปตลอดชีวิตนะโดยการใช้อาหารเสริมนะจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะซึ่งจำหน่ายมาแล้วถึง30 ปีนะคะในสหรัฐอเมริกาเนาะแล้วก็ในเอเชียแปซิฟิกเนี่ยหมอเจสก็ได้ license มานะคะเป็นผู้จัดจำหน่ายนะคะอยู่ในภูมิภาคอาเซียนนะก็จำหน่ายอยู่หลายประเทศเลยนะคะ ตัวนี้ เป็นอาหารเสริมสารสกัดจากธรรมชาติ 100% นะคะผ่านการรับรองจากองค์กรต่างๆนะคะในสหรัฐมากมายเนาะก็มี 90 เม็ดเลยนะคะรับรองว่าปลอดภัยแล้วก็ผลิตจากธรรมชาติ 100% เนาะเพราะว่าเราเนี่ย คือเอาไปชดเชยนะชดเชยทดแทนนะคะทดแทน ยาแผนปัจจุบันหรือว่ายาเคมีเนาะเพราะว่าการที่เรารับยาเป็นนานๆเนี่ยมันก็มีผลข้างเคียงเนาะมีผลข้างเคียงนะคะเพราะทุกอย่างมันไม่มี อะไรที่ดี 100% แล้วก็ไม่มีอะไรที่เสีย 100% ในร้ายมีดีในดีก็ต้องมีเสียใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราการที่เรามีคอเลสเตอรอลในร่างกายสูงเนี่ยมันก็เกิดผลอันตรายต่อร่างกายของเราเนาะก็ต้อง รับยาเพื่อที่จะให้ ร่างกายเราเนี่ยลดคอเลสเตอรอลลดระดับคอเลสเตอรอลได้อย่างเร็วนะคะแต่เวลาเรา maintain หลังจากนั้นล่ะ ในระยะยาวล่ะเราจะทานยาไปตลอดมันก็ ต้องเสี่ยงต้องรับความเสี่ยงจากผลข้างเคียงเพราะฉะนั้นตัวช่วยของเรานี่สามารถใช้ได้ดีนะคะแล้วก็หมอเจสเนี่ยได้จัดส่งนะมากมายเลยนะคะอันนี้เป็นแค่ใน1เดือนนะคะนี่นะคะเป็นการจัดส่งเนาะเราจะส่งไป ทั่วประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะจัดส่งฟรีด้วยเราไม่ได้เก็บค่าส่งเลยเก็บเงินปลายทางเราก็ไม่ได้เก็บเงินปลายทางไม่ได้ชาร์จเพิ่มนะคะเพราะว่า หมอเจสก็ถือว่าอยากจะให้ทุกๆท่านนะคะได้หายจากความเจ็บป่วยเนาะเราก็ช่วยๆกันนะคะก็จำหน่ายด้วยแล้วก็ส่งฟรีด้วยออกค่าส่งให้กับทุกท่านเนี่ยหมดเนี่ยค่าส่งเนี่ยเป็นแสนบาทนะคะ ใบหนึ่งยังไม่ต่ำกว่า100บาทนะคะนี่คิดดูปึกเนี้ย200-300ใบใบหนึ่งค่าส่งบิลหนึ่งประมาณ100เป็นร้อยนะคะก็คือเป็นแสนบาทเนี่ยเราออกค่าส่งให้กับทุกท่านเนาะตัวอาหารเสริมมันก็ถูกมากนะคะขวดหนึ่งเนี่ย850บาทนะ850บาทนะมีตั้ง90เม็ดนะคะทานได้เดือนครึ่งถึง3เดือนนะซึ่งเฉลี่ยแล้วตกเพียงวันละ8บาทนะราคาถูกมากเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้บวกกำไรนะคะการที่หมอเจสเนี่ยเลือกเรียนหมอนะคะในสายการแพทย์นะทั้งแผนไทยแผนปัจจุบันนะคะก็เพราะว่าส่วนหนึ่งก็ต้องการที่จะช่วยเหลือผู้คนนะให้หายจากความเจ็บป่วยถึงแม้ว่าจะหายได้สนิทหรือหายได้บ้างไม่ได้บ้างเราก็ทำอย่างสุดความสามารถนะคะเต็มกำลังของเรานะเพื่อที่จะ ได้ช่วยเหลือเขาเป็นส่วนที่ส่วนน้อยๆของโลกมนุษย์ของเรานี้ก็ยังดีนะที่ได้ช่วยกันนะคะซึ่งใน ปีนี้ 2022 นะหมอเจก็ได้ทำเว็บไซต์ขึ้นมานะคะ เป็นเว็บไซต์เนาะเดี๋ยวจะให้ลิงก์ละกันเดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ที่คลิปนี้นะคะก็ทุกคนถ้าอยากรู้จักกับเรามากขึ้นนะก็เชิญเข้าไปชม ในเว็บไซต์ของเราได้นะคะก็จะมีรายละเอียดกับ สินค้าผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็มีรายละเอียดเกี่ยวกับ Knowledge of Medicine นะคะก็คือรวบรวมความรู้นะคะเกี่ยวกับด้านการแพทย์นะคะ ไว้มากมายเลยนะคะเพื่อทำให้เป็นวิทยาทานกับทุกท่านนะคะชมฟรีดูฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะสั่งซื้อเข้ามาก็ได้นะหรือจะไม่สั่งซื้อเราก็ไม่ว่าอะไรนะคะก็เราก็ถือว่าเป็นช่วยกันนะเป็นวิทยาทานนะคะหากคุณรักสุขภาพเนอะเราก็คือเพื่อนกันค่ะก็ก่อนจะจบทิ้งท้ายนี้นะคะ หมอเจสก็รับสมัครตัวแทนจำหน่ายเนาะตัวแทนจำหน่าย เป็นแบบ ที่ว่าคุณไม่มีความเสี่ยงอะไรใดๆเลยนะคะเพราะว่าด้วยสถานการณ์โควิดเนาะสถานการณ์โควิด pandemic นะซึ่งเป็นผลกระทบทั่วโลกเนาะทางเศรษฐกิจเนาะหลายคนก็ตกงานไม่มีเงินนะคะไม่ รายได้ลดลงแต่รายจ่ายเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะครอบครัวมีรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นนะคะต้องมีภาระมากมายแล้วก็รายได้หาได้ยากขึ้นก็ถ้าสนใจมาเป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าของหมอเจสก็เชิญได้นะคะก็คือสามารถมีราคาตัวแทนจำหน่ายนะ เริ่มต้นที่6ชิ้นนะคะก็จะได้รับราคาตัวแทนจำหน่ายและถ้าขายไม่ได้นะคะขายไม่ได้ก็เอามาคืนได้ค่ะเอามาคืนได้ยินดีรับคืนนะคะไม่มีความเสี่ยงเลยนะคะคืนเงินให้ถ้าเอาไปแล้วขายไม่ได้แล้วไม่อยากเป็นตัวแทนแล้วก็ส่งคืนมาได้นะแล้วก็ยังจะมีเป็นเวชสำอางนะคะเมดสกินแคร์นะคะจะเปิดตัวเร็วๆนี้นะคะเป็น เวชสำอางจากธรรมชาติเนอะแต่เน้นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ 100% นะเพื่อที่จะ ให้เราห่างไกลจากสารเคมีนะคะแล้วก็สามารถลดอาการแพ้นะคะแล้วก็ช่วยพวกผิวที่เคยติดสารนะติดสารเคมีรุนแรงนะคะติดสารสเตียรอยด์ต่างๆเหล่านี้นะก็เดี๋ยวหมอเจก็จะทำพอเมื่อเสร็จเมื่อไหร่ปุ๊บก็จะประกาศทางเว็บไซต์นะคะก็ตัวแทนจำหน่ายก็สามารถ ที่จะรับ ตัวเวชสำอางเมดสกินแคร์ไปจำหน่ายด้วยได้นะคะแล้วก็จะรับอาหารเสริมด้วยได้ก็คือใช้เปิดโค้ดแล้วก็ใช้ร่วมกันได้เลยนะคะไม่ต้องลงทุนก่อนไม่ต้องมีค่าสมัครนะไม่มีค่าเก็บค่าใช้จ่ายอะไรใดๆนะคะก็มีแค่เปิดบิลนะคะ6ชิ้นนะได้ราคาพิเศษนะคะก็หลังไมค์เข้ามาถามกันว่าราคาพิเศษพิเศษขนาดไหนพิเศษอย่างไรแต่รับรองได้ว่า พิเศษจริงๆนะคะพิเศษสุดๆจริงๆนะทุกท่านจะต้องว้าวนะคะแล้วก็เมื่อรับไปแล้วก็สามารถคืนได้ด้วยถ้าเกิดว่าไม่พอใจนะสินค้าเราทุกชิ้นมีการรับประกันความพอใจยินดีรับคืนนะคะหากไม่พอใจนะก็จะมีรายละเอียดอยู่ในเว็บไซต์นะคะก็วันนี้ก็ขอจบคลิปก่อนเนอะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมนะคะ หากคุณรักสุขภาพเราคือเพื่อนกันนะฝากกดติดตามเพจหมอสาวเล่าเรื่องด้วยนะคะช่อง YouTube Channel Jess Talk นะคะแล้วก็ เพจต่างๆนะที่หมอเจสได้เคยส่งลิงก์ไว้นะเดี๋ยววันนี้จะใส่ลิงก์เว็บไซต์ไว้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงค่ะขอบคุณค่ะ